สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อที่ตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวน ยี่สิบหก ราย ส่วนที่ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี เอ ที เค มีจำนวน สองร้อยสามสิบแปด ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดทั้งหมดค่ะ ไม่พบการติดเชื้อจากนอกพื้นที่ มากที่สุดอยู่ที่อำเภอเมือง สิบสอง ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง สิบเก้า ราย คิดเป็น เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยแปดสิบเก้า ราย เป็นผู้ป่วยอาการรุนแรงที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู สิบ รายค่ะ ผู้ป่วยที่เริ่มมีความเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงหรือมีโรคร่วม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ราย ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ยี่สิบเอ็ด ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ราย และวันนี้ค่ะไม่มีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ราย โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาค่ะ จังหวัดอุดรธานี มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สามหมื่นสี่ร้อยหกสิบหก ราย มีผู้เสียชีวิต สองร้อยห้าสิบสี่ รายค่ะ โรงพยาบาลอุดรธานีค่ะ ประกาศขอความร่วมมือจากประชาชน แสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สำหรับการเข้าเยี่ยมผู้ป่วย โดยญาติหนึ่งคนต่อหนึ่งเตียง เยี่ยมได้วันละหนึ่งครั้ง เวลา สิบสองนาฬิกาไปจนถึง สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เฉพาะผู้ที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า จำนวน สาม เข็มขึ้นไปค่ะ หากใครที่ฉีดวัคซีนไม่ครบ สาม เข็มให้ตรวจ เอ ที เค มีผลเป็นลบก่อนเข้าเยี่ยม ส่วนการเฝ้าผู้ป่วยให้ญาติหนึ่งคน เฝ้าผู้ป่วยเฉพาะห้องพิเศษ หอผู้ป่วยเด็ก หรือหอเวชศาสตร์ โดยต้องตรวจ เอ ที เค ก่อนเข้า และหากใครที่ประสงค์จะฉีดวัคซีน สามารถติดต่อได้ที่เต็นท์สาม ศูนย์วัคซีนโควิด สิบเก้า ลานจอดรถด้านหลังโรงพยาบาลอุดรธานี ในวันและเวลาราชการค่ะ